สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาชาแนล สำหรับวันนี้ผมจะชวนพี่น้อง มาดู scoby นะครับ ที่เขาเกิดจาก น้ำหมัก หรือว่าเอนไซม์จาก 5 ทหารเสือ ที่ผม หมักไว้ 5-6 ปีแล้วนะครับ แต่พอผมมาบรรจุ ลงขวด นะครับ เป็นขวดแก้วนะครับ อันนี้ผมทำฝาเดิมมันเป็นฝาโลหะ ผมก็ไปตัดเอา กิ่งมะฮอกกานีมาทำเป็นจุกนะครับ แล้วก็เอา หนังกระติกถุงพลาสติก แล้วก็หนังกระติกรัดเอาไว้นะครับกันฝุ่นเข้านะครับ พอทิ้งไปสักระยะหนึ่ง ปรากฏว่า นี่ครับ เขาเกิดวุ้นนะครับก็เกิด scoby แล้วนะครับ คือตอนแรก เขาอยู่ในชั้นนี้ชั้นบนเขาลอยอยู่ด้านบนนะครับ แต่พอผมหยิบจับขึ้นมา เขาตกลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ scoby ตอนนี้ผม ได้เป็น หัว scoby แล้วนะครับ ตัวที่ผมพยายามที่จะทำให้เขาเกิด เขายัง ไม่เกิดนะครับ ส่วนที่เกิดก็เอามาใช้ไม่ได้นะครับ แต่สำหรับขวดนี้ต่อไปนี้ ผมพูดได้ว่าผมมีหัวเชื้อ scoby นะครับ เอามาใช้เองได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนามาก คือตอนแรกเขาอยู่ชั้นบนนะครับ คือผมก็ไม่ทันได้สังเกตเขาตอนแรก ผมก็หยิบมาทันที กะจะเอา มาดื่มกินมาบริโภคนะครับ เพราะว่าเป็นขวดที่ผม เขาเรียกอะไร ผม กรองใส่ขวดเอาไว้เพื่อที่จะไว้ดื่มกินนะครับ แต่พอหยิบจับขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่าก็เป็นวุ้น ผมก็เลยคิดว่าอ้าวอย่างนี้ผมก็มีหัวเชื้อ scoby เองได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมก็คงต้องทิ้งเขาไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับ แต่อย่างน้อยผมพูดได้แล้วว่าตอนนี้ผมมีหัวเชื้อ scoby แล้วนะครับ ที่เกิดจาก 5 ทหารเสือ นะครับ นั่นก็คือ เป็นเอนไซม์ที่เกิดจากการหมักระหว่าง ลูกยอ สมอ มะขามป้อม ลิ้นจี่ และลำไยนะครับ ที่ผมหมักไว้ตั้งแต่ปี 58 นะครับ ประมาณธันวา 58 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ผมมีหัวเชื้อ scoby เป็นของตัวเอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำชาหมัก ซึ่งก็จะใช้ scoby จากขวดนี้ไปใช้นะครับพี่น้องครับ ผมดีใจมากนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ